สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับมาวันนี้เราจะไปไหนกันดีนะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงแรมใบหยกสกายนะครับ เย็นนี้เรามีนัดกับเพื่อนเนาะแล้วก็มีบุฟเฟ่ต์ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับกวิน
ตึกใบหยก
ไปที่ไหนนะ
ตึกใบหยก
อ๋อไปทำอะไรบ้างครับวันนี้ครับ
มีจะไปกินบุฟเฟ่ต์
นะครับ มีบุฟเฟ่ต์แล้วมีอะไรอีก
มี ห้องนอนนะครับ
อ๋อไปนอนด้วยใช่ไหมโรงแรมอะไรครับ รู้จักชื่อโรงแรมไหม
ใบหยกสกาย
โอ้โอเค ไปต่อกันเลยครับ
Wow.
ได้ได้
ถ่ายอยากยังยังยัง
Wow.
ตอนนี้ก็หลังจากเช็คอินกันแล้วนะครับ เราก็มาแวะนั่ง welcome drink นะครับ ที่ทางโรงแรมมีให้ ซึ่งตอนนี้เขาให้เรามานั่งอยู่เป็น golf range นะ golf range เป็นสนามพัตต์กอล์ฟนะครับ อยู่ที่ชั้นเดียวกับทางล็อบบี้ของโรงแรมเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ต้องแวะกันให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราผมขอนั่งกิน welcome drink ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เป็นบรรยากาศนะครับในชั้นนะครับ สิบแปด นะครับ บริเวณ golf range นะครับ หลัง ล็อบบี้เช็คอินของโรงแรมใบหยกสกายนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะกิน soft drink กันตั้งแต่ช่วงเมื่อกี้นะฮะ มีฝนตกโปรยปรายมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังสั่งพิซซ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทำสดๆเลยนะครับ พิซซ่าเตาฟืนนะครับ บรรยากาศในตอนนี้นะครับ วิน อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะครับทำ homemade เลยนะ นะครับ ทำกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมจะเข้าเตานะครับ เตรียมเข้าเตาด้านหลังนะครับ เชฟกำลังเตรียมอยู่นะครับ อาหารโปรดของเด็กๆนะครับระหว่างเรารอช่วงเที่ยงนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึง นะครับนี่ก็โปรยชีสเข้าไปเต็มเลยนะครับรับรองอร่อยแน่ถูกใจเด็กๆแน่นอนนะครับ นี้เราอยู่ก็ที่ในส่วนของกอล์ฟแรงนะครับชั้นเดียวกับชั้นล็อบบี้นะครับตรงใบหยกสกายนะครับชั้นสิบแปดอาคารใบหยก เดี๋ยวเรามาชมกันอีกช่วงครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงกันนะครับ เชฟก็ไปเตรียมเปิดเตาแล้ว ว้าวมาแล้วนะครับพิซซ่าร้อนๆจากเตาเลยนะครับเด็กๆก็เตรียมตัวกินกันละ นะครับนะครับ เยี่ยมนะครับ
สงสัยจะได้นม
เดี๋ยวพ่อทำให้ลูก
สับปะรดเหรอสับปะรด อ่ะไม่กินได้นะสับปะรดไม่มีสับปะรด
จานมันเล็กเนาะวินเนาะ ใช้มือเลยก็ได้
แม่อยู่ไหนอะแม่
อะไรนะ
เขาเล่นอยู่ไหน
จับเลยจับเลยทานเลยครับเลยไม่ต้อง
โอ้ เจ๊ดูหนึ่งภาคนี้นะค่าเด็กไก่แล้วเขาพี่ก็
อ่ากินได้ เป็นไงบ้างครับกวิน
ไม่ที่จะระบายอารมณ์
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ลูกก็ลูกอยู่อย่างไม่มีความสุขนี่เรามาเที่ยวเราอุตส่าห์
อืมก็มีความสุข
พอเรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับภายในมันมาชมบรรยากาศในห้องนะครับของโรงแรมใบหยกสกายนะครับก็ มาตรฐานนะครับตามระดับสี่ดาวปกติอันนี้ก็ขวามือเขาจะเป็นห้องน้ำนะครับ นะครับมีชักโครกนะครับมี จุดอาบน้ำเป็นฝักบัวเนาะ แล้วก็ ด้านขวาก็จะมีอ่างอาบน้ำให้นะครับตามมาตรฐาน นะครับปกติมีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยเลยนะ นะครับมาดูในตู้กันดีกว่าว่ามีอะไรไหม นะสำรวจก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ มีตู้เสื้อผ้า เนาะนะครับ นะครับมีกระจกนะ บานใหญ่นะครับไว้ให้เราใช้มีเตียงนอนนะครับเราจองมาเป็น หนึ่งเตียงใหญ่กับหนึ่งเตียงเล็กนะครับเป็นสองเตียงสำหรับสามคนนะครับ นะครับ นะฮะ มีภาพประดับตกแต่งงานอาร์ตนะฮะ แล้วก็ในห้องเลย นะครับมีโต๊ะ กระจกหน้านะครับมีหน้าต่างที่มีวิวด้านนอกแล้วก็มีเนี่ยครับมุม นะครับมุมเป็นมุมโซฟาเล็กๆพร้อมทีวีให้รับชมเดี๋ยวเราไปลองดูวิว ตรงหน้าต่างกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างว้าว สบายตาเลยนะครับสำหรับวิว
Wow.
ตอนนี้ซึ่งห้องที่เราพักอยู่ชั้นสามสิบแปดนะครับ ตอนนี้นะครับวิวตรงใบหยกสกาย นะครับ ก็ สวยงามกันนะครับเดี๋ยวเรา ดูกันอีกทีหนึ่งมุมมุมด้านล่าง เนาะนะครับข้างล่างก็จะเป็นถนน ด้านล่าง ครับ ว้าวอันนี้ก็มา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวห้อง ย่อ อ๋อ อันนี้เป็นสองชั้นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเขาเป็นคำคล้ายๆเป็น จุดชมวิวนะครับในชั้นเจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดเลย นะครับอันนี้ก็ เด็กๆนะครับก็จะมี ให้ดู ว้าว
ตอนแรกหนักเห็นไหมตอนแรก ถ้ามีสลิงอ่ะมันกูห้อยจากตึกนี้ไปตึกนู้นมันมา ต้อง Cái này cũng được hay sao á, nó xuống đi mà.
ต้อง
Bám đây nãy giờ thấy này, cái này mình nhìn là mình thấy trong đây không sợ gì. Bạn gì quay vô.
ก็จะเห็นวิวของกรุงเทพนะครับโดยรอบเลยนะเป็นอาคารสูงเลยนะครับ ตรงห้องต่อไปครับอันนี้ก็เป็นจุดแสดงเนาะ ตรงนี้ภาพ ทรี ดี ที่ทำออกมาก็ค่อนข้างสมจริงเลยนะครับเป็นจุดที่สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับเป็นภาพ ทรี ดี เลย นะครับต่อไป ก็จะมีนักท่องเที่ยว คนไทยนะครับ เด็กๆก็ไปตรงนู้นแล้วฮะจุดที่เล่นนะครับมีหลายจุดเลยที่ไว้ให้ถ่ายรูปกันเนาะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทรี ดี นะครับเป็นโซน ทรี ดี นะครับ
มาอยู่มาอยู่หน้าหน้ากระเช้ากันหน่อยลูกมาอยู่
อ่าน้องเจ๊บกมือหน่อยครับเย้ กวิน เย้ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นจุด ที่ทำไว้ถ่ายรูปนะครับเป็นลักษณะของ ทรี ดี
มายืนเป็นปีกแล้วลูกปีก ถึงไหมน่ะปีกอ่ะ
นะครับอ้วนอ้วนทำอะไรครับอ้วน
ปีก
อ๋อจะย้อน โอ้โห angel นะครับโอ้โหพอไปยืนแล้วเป็น angel ที่ลอยอยู่บนฟ้าเลยนะครับโอ้โหขย่งเท้านี่สวยเลยนะขย่งเท้าหน่อย นะครับโอ้โห มันย้อนแสงครับนิดนึง
ต้องไปปรับ
แต่ก็สวยเดี๋ยวเราไปปรับภาพเอาครับ
หายใจยืน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเนาะ คือพูดง่ายๆนี่เดินรอบตึก ใบหยกกันเลยนะฮะ ว้าว ฮ่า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  เนี่ยครับเขาก็จะทำไว้หลายๆมุมนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของรูปนะครับอาคารใบหยกนะ หลายๆส่วน รูปเก่ารูปใหม่ที่มีการถ่ายไว้ นะครับแล้วก็รวมถึงอวอร์ดต่างๆรางวัลต่างๆแล้ว นะครับ นี่ครับจะมีรถสามล้อนะไว้ถ่ายรูปกันหลายๆโซนเลย เด็กๆยังสนุกสนานกันเลยนะครับ ไหนกวินมาเย็บผ้าหน่อยเร็ว
นี่จากเย็บ
มานั่งเย็บผ้าหน่อยเร็ว
เก่าลูกเห็นยัง
โอ้โหซิงเกอร์ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้นี่
นี่เวลาเขาเย็บเขาจะเหยียบตรงนี้
หายาก ใช่แล้วแล้วเข็มมันจะลงฮะเด็กไม่เคยเห็นนะครับบางคนไม่เคยเห็นนะครับ พระจักรเย็บผ้านี่
กวินมองหน่อยกวิน
โตมานะครับตั้งแต่สมัย ย่ามุมนี้เก่ามากเลยชอบมากเลยครับมุมนี้คลาสสิก ได้ครับ
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยดิคะ
มีพระให้กราบนะครับ สามารถขอพรหลวงพ่อได้เลยนะครับสมเด็จพุทธชาโตนะครับ พรหมรังสี ว้า
มีเรือด้วยนะกวิน
ว
มันคือที่ไหนอ่ะทำไมต้นไม้เยอะอะ พญาไทไหมพ่อ ที่เวลาตอนเราหา เนี่ยดูดิมันเป็นหย่อมต้นไม้เห็นคนเกาะต้นไม้ดิ
มีมีมีใครบ้างนะ
ยังไม่รู้จักสักตัวเลยแหละ รู้จักแค่อนุบาล
มีพระลักษณ์เหรอ
แม่
พระราม
แค่หนุมาน นั้นเพราะอะไร รู้จักแค่หนุมานตัวเดียว รู้จักแค่หนุมาน พระพรหมอันนี้พระพรหมอันนี้
มี มีโหโขนให้เด็กๆดูด้วยนะครับ
ฤาษีชิโค อันนี้พระ อะไร
ก็ทางใบหยกก็ทำชั้นนี้นะครับเป็นชั้นสำหรับมาคล้ายๆเป็นแกลเลอรี่นะครับหรือพิพิธภัณฑ์นะครับให้คนมาดู เรื่องของ ใบหยกได้เลยนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่ชั้นแปดสิบสามนะครับชั้นแปดสิบสามเรากำลังจะเดินไปยังจุดชมวิว ชั้นบนนะ ครับต้องขึ้นต้องเดินขึ้นไป นะครับต้องเดินขึ้นไป ใช่ ไปจุดชมวิวพอยต์ นะครับ อ๋อมีเอเลี่ยนคอยต้อนรับเลยครับนี่ครับที่เรานี้อยู่ชั้น ชั้นแปดสิบสามนะครับมากวินมาแล้วมา อันนี้มีเอมีเอเลี่ยนมาต้อนรับด้วยนะ
อย่างกับบ้านผีสิง
<laughs> นะครับซึ่งเราเดินขึ้นไปก็จะเป็นชั้นแปดสิบสี่นะ อ๋อครับ ใบหยกเขาก็จะมีวิ่งแข่งทุกปีนะครับสำหรับ winner นะครับตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาที่เขา record ไว้นะครับว่าใครแต่ละปีใครได้บ้างนะครับ ที่วิ่งแข่งใบหยกในทุกปีนะ ล่าสุดก็ได้สองพันยี่สิบครับเราคงไม่ได้จัดเลย มีสไปเดอร์แมนด้วย <laughs> อันนี้เราอยู่ชั้นแปดสิบสี่นะครับที่อาคาร ใบหยก ว้าว
อากาศประมาณตอนนี้ประมาณเจ็ดองศา
กวินโบกมือหน่อยแล้วเย้ เป็นไงครับ
ดีนะ
อันนี้เป็นจุดที่มันจะมีจุดเลื่อนนะครับเราคือเราไม่ต้องเดินเลยนะ เป็นจุด outdoor ในการชมวิวนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเรา
จุด outdoor เลยครับน้องเก้สวัสดีครับ สุดยอดเลยนะครับลมเย็นสบายเลยนะ นะครับ
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรา
เนี่ยครับก็คือจุดชมวิวนะจะเป็นไฮไลท์ของตึกใบหยกนะครับที่
ก็ต้องเดิน
ผมไม่ได้แพนกล้องเลยนะครับมันขยับไปเอง นะครับ มีมีคนเหงื่อตกแล้วนะครับคนที่กลัวความสูงหนึ่งคนนะครับ
ไหน
ใครกลัวความสูงกวิน
นู่นนู่น
ว้าว วิวสวยมากนะครับเป็นบรรยากาศ ให้ชมวิว
ได้ลูก
เรามีแม่เจ๊
อันนี้ก็ เก็บวิวกันยาวๆนะ ครับ
สูง ใหญ่ อย่างนี้ที่เกียร์
ตอนนี้ครอบครัวนู้นเขาก็หาหาออฟฟิศของตัวเองอยู่นะครับตกลงแล้วออฟฟิศสีลมอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อหาหาเจอยังครับตึกซิตี้แบงก์อยู่ตรงไหนครับตึกซิตี้แบงก์เจอยังครับ
อ้าวค่ะ
น้องเจเป็นไงบ้างครับวิวสวยไหมครับ
สวยครับ
ว้า
นี่อาเก็บรถสตางค์ด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ครับ
เล่นรถสตางค์
ชมวิวกันไปยาวๆแล้วกันนะครับ
กล้วยอ่ะ
วิวสามร้อยหกสิบ คือขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับ ตัวตัวรางต่างๆ มันก็จะ หมุนเองนะ เสียงอาจจะคลืดครากนิดหน่อยนะฮะน่าอาจจะกลัวสำหรับบางคน
กลัวอะไร
เนี่ยนะครับ เราก็อยู่ นะฮะ เราก็ต้องระวังกันแค่นั้นเองนะครับ
กลัวนะป้าแจนนะกลัว กลัวอะไร
ฟอดแหกนะฮะฟอดแหกมีคนฟอดแหก
ข้างข้างล่างมันเป็นปูนแม่
ชมวิวสิครับ อย่ามายืนเหงื่อตกสิครับ ชมวิวก่อน
ได้อยู่